สวัสดีครับ ผมพอยเป็นโค้ชสุขภาพจิตจาก The Thrive Program ทำไมคนเรา เมื่อเจอประสบการณ์ ที่มีความคล้ายกันบ่อยๆ หลายๆ ครั้ง เมื่อเจอเหตุการณ์ในชีวิต สถานการณ์ในชีวิตที่มีความคล้ายกันหลายๆ ครั้งเนี่ยที่เราอาจจะ มองว่าเป็นสิ่งลบ เป็นสิ่งแย่ เป็นสิ่งน่ากลัวหรืออันตราย หรือที่เราอาจจะมองว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องมานั่งเจ็บตัว เจ็บปวด เจ็บใจ ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ทำไมสิ่งเหล่านี้อาจกลับส่งผลลบได้ในระยะยาว ซึ่งผลลบนั้นจะมาในรูปแบบของความกลัว กลัวที่จะซ้ำรอยประวัติศาสตร์ กลัวที่จะเจอเหตุการณ์หรือประสบการณ์คล้ายๆกันอีก แล้วทำไมความกลัวนี้ถูกส่งเสริมให้โตยิ่งขึ้นให้ใหญ่มากขึ้นได้นะครับ เพื่อเก็ตภาพนี้ผมว่าเรายกตัวอย่างดีกว่า และขอยกตัวอย่าง เกี่ยวกับชีวิตคู่ชีวิตรักละกัน นะครับ สมมุติว่ามีคนคนหนึ่ง ที่ อาจจะต้องเจอกับความผิดหวังเมื่อพูดถึงชีวิตคู่ชีวิตรัก คบกับแฟนแล้วผิดหวังหลายรอบหลายครั้ง นะครับ อาจจะ คบกับแฟนคนแรก ในที่สุดก็ต้องทะเลาะล้มเลิกกันไปเสียใจผิดหวัง ลองใหม่ นะก็ต้องเจอคล้ายๆกันอีก ในที่สุดก็ต้องจบโดยการแยกทางชีวิตกัน ลองใหม่แต่เสียใจเพราะว่าอีกฝ่ายนึงกลับไม่มีความรู้สึกให้กับเรา ไม่ชอบไม่รักเรา ลองใหม่อีกครั้งแต่ก็อย่างเดิมผิดหวังอีกในที่สุด นะครับ สมมติว่าบุคคลคนนั้นถึงจุดนี้แล้ว แล้วสมมติว่าเขาเรียนรู้ ว่าประสบการณ์ชีวิต ที่พูดถึงความรักนะจากมุมมองเขานะครับอย่าลืมจากมุมมองเขาที่พูดถึงความรักเนี่ยโอ้มันยากมากเลยเป็นไปไม่ได้หรอกมีไม่จริงหรอก เขาเรียนรู้ที่จะ รับมือกับมัน ในทางที่อาจจะกุกำแพงขึ้นมา กุกำแพงขึ้นมา ปิดใจตัวเองไม่เปิดใจตัวเองให้คนอื่นเดินมานะเดินเข้ามาในชีวิตเขาอีกต่อไปไม่ว่าคนอื่นนั้นอาจจะเป็นไม่เกี่ยวกับแฟนด้วยซ้ำนะฮะอาจจะเป็นเพื่อนสนิทอาจจะเป็น ญาติพี่น้องคนในครอบครัว ก็ได้ นะครับ และที่สำคัญแน่นอนคนที่อาจจะเป็นคู่เป็นแฟน ปิดสนิทเลยสร้างกำแพงอย่างหนาขึ้นมาไม่อนุญาตให้คนอื่นเดินเข้ามาในชีวิตของเขา ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าทำไมการรับมือกับเหตุการณ์อย่างเนี้ยสำหรับบุคคลคนนั้นที่อยู่จุดนี้ในชีวิตเนี่ย อาจดูเหมือนกับเป็นการรับมือที่ สมเหตุสมผลมากที่สุดที่ถูกต้องมากที่สุด เพราะอะไร เพราะสิ่งที่เขาได้โดยทันทีเลยหากสร้างกำแพงขึ้นมาคือเขาได้ความมั่นใจ 100% ความชัวร์ 100% ว่าเขาจะไม่มีทางที่ต้องมานั่งเจอความผิดหวังเสียใจอีกต่อไปเพราะทำไมล่ะ เพราะหากเขาไม่อนุญาตให้คนอื่นเข้ามาในชีวิตเขาดังนั้นมันแปลว่าเขาไม่ต้องมานั่ง เปิดใจคนอื่นและหากเขาไม่เปิดใจคนอื่นแปลว่าเขาไม่มีทางที่ต้องเสียใจผิดหวังอย่างแน่นอนเห็นไหมฮะ make sense ไหม <coughs> แน่นอนว่าสำหรับคนคนนั้นแล้วเนี่ยมัน make sense มันอาจจะดูเหมือนกับเป็นการตัดสินใจที่ถูกที่สุดที่ดีที่สุดและที่เหมาะสมและถูกต้องมากที่สุดในเวลานั้น แต่หากเราพูดถึงระยะยาวแล้ว มันย่อมมี ต้นทุนที่สูงกว่าเสมอ มันย่อมมีข้อเสีย มากกว่าเสมอ <coughs> นั่นก็คือความกลัว ที่เขาอาจจะฝึกให้ตัวเองมีในทางที่เขาไม่รู้ตัวครับ ทำไมล่ะ ในแง่นึงครับการรับมือกับเหตุการณ์โดยการบอกว่า ฉันต้องสร้างกำแพงขึ้นมา ปิดใจไม่เปิดใจให้คนอื่นนะครับ ในแง่นึงมันคล้ายๆเหมือนกับการหนีจากมิตินี้ของชีวิตใช่ไหมฮะปิดเลยสนิทปิดอย่างสนิทเลย ในการหนี ในทางหนึ่ง เรากำลังสอนใจตัวเองหรือฝึกสมองตัวเองให้เกิดความเข้าใจว่าเราไม่มีศักยภาพ หรือความอดทนหรือความเข้มแข็ง ที่สูงและเพียงพอ เมื่อต้องเจอกับ เหตุการณ์คล้ายๆกันในชีวิตเมื่อต้องเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆที่มาในรูปแบบแบบเนี้ยในชีวิต เรา ไม่สามารถเจ็บ อีกครั้งเลยไม่สามารถเจ็บได้อีกเลยอ่ะเพราะว่ามันจะโอ้โหทำให้ชีวิตเราพังแน่เลยคงจะ หมดหวังสิ้นหวังกับชีวิตแน่ๆเลยหากต้องเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันอีกเห็นไหมฮะ มันทำให้เรากลัวเพราะว่า มันเป็นการตอกย้ำตัวเองโดยเราไม่รู้ตัวว่า คุณไม่สามารถอดทนกับมันได้หรอกคุณไม่สามารถรับมือกับมันได้หรอกคุณไม่สามารถ จัดการกับอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองได้หรอกหากต้องเจอสิ่งเหล่านี้อีกในชีวิต เห็นไหมครับ ดังนั้นในระยะยาวเนี่ยมัน พูดได้ว่ามันส่งผลลบมากกว่าเสมอ เพราะสมองเรียนรู้ว่าประสบการณ์เหล่านี้เป็นสิ่งที่อันตรายน่ากลัว และมีอิทธิพล มีอำนาจ เหนือตัวเรา เราเล็กเกินไปที่จะรับมือกับมัน ดังนั้นต้องหนีตลอด เห็นไหมครับ มัน limit ไหมมันจำกัดชีวิตของเราไหมแน่นอนคำตอบคือใช่นะครับ แต่คุณสังเกตไหมว่าทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยเป็นขบวนการหรือผลของขบวนการทางจิตวิทยาเท่านั้นเอง คือเราฝึก ให้สมองเราเกิดความกลัวต่อประสบการณ์เหล่านี้ โดยเราไม่รู้ตัวแค่นั้นเอง ทีนี้คำถามก็ต่อมาคือว่าหากเราฝึกให้ตัวเองกลัวโดยเราไม่ตั้งใจ มันดังนั้นเราสามารถแก้ประเด็นนี้ได้ไหมฝึกให้เราเกิดความเชื่อมั่นและมั่นใจแทนได้ไหมคำตอบคือใช่ได้แน่นอนครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องเห็นประเด็นนี้ให้ได้ก่อน ว่าทำไมการรับมือกับเหตุการณ์ในระยะสั้นที่มีในรูปแบบของการปิดใจตัวเองหรือหนีนั่นเองเนี่ยทำไมมันดูเหมือนกับเป็นทางที่ถูกต้องในระยะสั้น แต่ระยะยาวแล้วมันส่งผลลบมากกว่าเสมอ มันทำให้เรารู้สึกขาดศักยภาพที่จะรับมือกับ การเปิดใจให้ผู้อื่น เพราะการเปิดใจมันมีความเสี่ยงในแง่ที่ว่าเขาอาจจะทำบางสิ่งอย่างที่เราไม่เห็นด้วยนะไม่ถูกใจเรา หรือทำแล้วเรารู้สึกต้องมานั่งผิดหวังเสียใจ เห็นไหมครับ มันมีความเสี่ยงในแง่นี้อยู่ แต่หากเราเรียนรู้ที่จะ จัดการความเสี่ยงนี้เป็น และทำความเข้าใจตีความให้ความหมายเป็น นะครับ เราก็จะไม่ต้องกลัว ต่อประสบการณ์คล้ายๆกันอีกต่อไป เรากลับจะมีโอกาสสูงกว่าที่จะมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเรา และลองใหม่ ไม่ว่าจะเป็นครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 ครั้งที่ 7 ก็ตาม แต่ทุกครั้งที่เราลองใหม่ เราเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เราเกิดความเข้มแข็งมากขึ้น เราพัฒนาศักยภาพของตนเองมากขึ้น เราเรียนรู้ชีวิตมากขึ้น เรามีประสบการณ์มากขึ้น เรามีปัญญามากขึ้น เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นผลของการฝึก ใจเหมือนกัน ฝึกวิธีที่เรามองเหตุการณ์ทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ มันเป็นการฝึกพัฒนาศักยภาพในตัวตนนั่นเองนะครับ ก็เลยอยากจะแชร์เป็นข้อคิดในคลิปวันนี้ว่าทำไมประสบการณ์ชีวิตบางอย่างในการรับมือกับมัน ถึงแม้ดูเหมือนกับเป็นการรับมือที่ถูกต้องและดีในระยะสั้น แต่หากการรับมือหรือตอบรับ ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในทางนั้นเนี่ยที่มีรูปแบบหรือลักษณะของการวิ่งหนีอยู่ นะครับ มันส่งผลเสียทำไมถึงส่งผลเสียในระยะยาวเสมอ ก็เพราะว่ามันเป็นการบอกตัวเองที่เราไม่รู้ตัวว่า เราไม่สามารถรับมือกับมันได้ นั่นเอง มันเป็น limiting belief มันเป็นความเชื่อที่จำกัด ทักษะความสามารถ <coughs> ของตัวเราเอง นะครับ อยากจะมาแชร์เป็นข้อคิดในวันนี้ หวังว่าข้อคิดนี้จะมีประโยชน์นะครับ และทำให้เราเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น และเข้าใจผู้อื่นได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน ขอบคุณที่ติดตามนะครับ คราวหน้าเจอกัน สวัสดีครับ